สวัสดีครับนักเรียนวันนี้รายวิชากายวิภาคเพื่องานออกแบบนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ กายวิภาคของกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วครูได้สอนเกี่ยวกับกายวิภาคของกระดูกไปแล้วนะครับ ทีนี้ ฝั่งด้าน ด้านซ้ายมือของนักเรียนนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตปิดก่อน อันนี้จะเป็นในส่วนของ กายวิภาคของ กล้ามเนื้อนะครับ ที่วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้กันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่ามีส่วนไหนบ้างที่เป็นส่วนสำคัญนะครับ กล้ามเนื้อชิ้นที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือ frontalis นะครับ หรือว่าด้านหน้านะกล้ามเนื้อด้านหน้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เกาะกับผังผืด ชั้นผิวนะครับ หน้าที่ก็คือย่นคิ้วหรือว่าดึงหนังศีรษะมายังด้านหน้านะครับ อันนี้คือส่วนของ frontalis นะครับ ถ้าเป็น frontal bone นี่ก็คือส่วนของกระดูกศีรษะนะครับ ด้านหน้าศีรษะหรือกระดูก หน้าผากนั่นเองนะครับ ต่อมาอันที่สองคือ temporalis นะครับ เป็นกล้ามเนื้อรูปพัดนะครับ มีขนาดความกว้างมากและมีความแข็งแรง อันนี้ก็คือกล้ามเนื้อด้านข้างขมับนั่นเองนะครับ ส่วนที่สามคือ zygomatic major นะครับ อันนี้คือกล้ามเนื้อมุมปากนะครับ จะเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อที่เป็นรูป วงกลมนะครับ กล้ามเนื้อวงกลมนะครับ จะอยู่ช่วงบริเวณช่วงแขนงของแก้มนะครับ คือช่วงนี้ ต่อไป อันที่สาม orbicularis oris นะครับ เป็น กล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อวงแหวนรอบปากนะครับ เมื่อกี้กล้ามเนื้อมุมปากอันนี้กล้ามเนื้อวงแหวนรอบปากนะครับ จะอยู่บริเวณช่วง รอบของมุมปากของเรานะครับ ต่อไป อันที่ห้า sternomastoid นะครับ อันนี้คือกล้ามเนื้อลำคอนะครับ จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นเอ็นนะครับ อยู่บริเวณรอบลำคอเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับทำหน้าที่ในการยึดเกาะนะครับ ช่วยในการควบคุมในการหมุนของคอนะครับ หมุนของคอเรานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาอะไรต่างๆ แล้วก็การงอขึ้นลงของศีรษะนะครับ อันนี้คือ sternomastoid นะครับ อ่า อันต่อไป pectoralis major นะครับ pectoralis major ในกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ กล้ามเนื้อหน้าอกส่วนนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่นะครับทำหน้าที่หุบและงอนะครับ หุบและงอสามารถขยายได้นะครับ บริเวณช่วงนี้ อย่างเช่นเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อส่วนนี้ก็จะทำงานนะครับ เช่นบริเวณที่เรา ทำการดันพื้นอะไรต่างๆนะครับ ต่อไป ไล่มาส่วน กล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ หรือเราเรียกว่าเดลตอยนะครับ จะอยู่บริเวณช่วง ด้านบนของหัวไหล่นะครับ กล้ามเนื้อส่วนนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของแขนนะครับ มีข้อต่อ มีข้อต่อของไหล่เนี่ยเป็นจุดหมุนนะครับ อยู่บริเวณช่วงนี้นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับไล่ลงมาเลยคือ bicep นะครับ กล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับ กล้ามเนื้อส่วนนี้ก็จะอยู่บริเวณหน้าแขนต่อลงมาจาก deltoid ด้านบนนะครับ อันต่อมาก็คือ triceps นะครับ กล้ามเนื้อหลังแขนนะครับ ก็จะอยู่บริเวณหลังแขน นะครับ ต่อไป supinator longus นะครับ supinator longus นี่คือ กล้ามเนื้อปลายแขนส่วนหน้าแขน คือจะอยู่บริเวณช่วงนี้ นะครับ กล้ามเนื้อปลายแขนส่วนหน้าแขน นะครับ ต่อไป serratus magnus นะครับ serratus magnus นี่คือกล้ามเนื้อ ข้างลำตัวนะครับ กล้ามเนื้อข้างลำตัว นะครับ ยังไม่ใช่ซิกแพคนะครับ อันนี้จะอยู่บริเวณช่วงด้านข้างของลำตัวของเรานะครับ ต่อไป external oblique นะครับ external oblique เนี่ยก็คือส่วนกล้ามเนื้อ ข้างลำตัวนะครับ จะอยู่บริเวณช่วงช่วงนี้ช่วงช่วงเอวนะครับ อันนี้จะมีส่วนในการช่วยในการ หมุนของลำตัวนะครับ ต่อไป muscle of forearm นะครับ ตรงนี้ จะอยู่เป็นกล้ามเนื้อปลายแขนส่วนหลังนะครับ อยู่ระหว่างข้อศอกและข้อมือ นะครับ เมื่อกี้จะเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ส่วนส่วนหน้าแขน แต่อันนี้จะเป็นส่วนหลังแขนนะครับ muscle of forearm นะครับ กล้ามเนื้อส่วนหลังแขนตั้งแต่ข้อศอกจนถึง ปลายปลาย ปลายแขนหรือส่วนของข้อมือตรงนี้นะครับ ต่อไป rectus abdominis นะครับ อันนี้คือกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ด้านหน้ากล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนหน้านะครับ เราจะไล่มานะครับ gluteus medius นะครับ gluteus medius นี่คือ กล้ามเนื้อก้นนะครับ มัดกลาง อันนี้ถ้าเรามองจากทางด้านหลังนี่จะเป็นส่วนที่อยู่ตรงช่วงบริเวณก้นอยู่ด้านด้านส่วนส่วนกลางนะครับของของก้นเรานะครับ ต่อไป gluteus maximus นะครับ เป็นกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ กล้ามเนื้อสะโพกจะอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ส่วนนี้กล้ามเนื้อสะโพกส่วนนี้จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็หนักที่สุดนะครับก็ส่วนของ gluteus maximus นะครับ ต่อไป ilio นะครับ iliotibial band นะครับ อันนี้เป็นตัวย่อก็คือ ไอ ที บี นั่นเองนะครับ เป็นกล้ามเนื้อส่วนตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ส่วนกระเบนเหน็บนะครับ ส่วนเอวไล่ลงมาจนถึงส่วนกล้ามเนื้อหัวเข่านะครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายเนี่ยด้วยการวิ่งเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าเจ็บ ไอ ที บี ก็คือจะเจ็บช่วงบริเวณกล้ามเนื้อส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ต่อไป bicep leg นะครับ bicep leg นี่ก็คือ มันจะมี bicep เนี่ยจะมีส่วนส่วนของแขนแล้วก็ส่วนของขานะครับ bicep leg ก็คือ อันนี้คือกล้ามเนื้อหน้าขานั่นเองนะครับ กล้ามเนื้อหน้าขานะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ patella นะครับ patella ก็คือลูกสะบ้าหัวเข่านะครับ ลูกสะบ้าหัวเข่าเป็นส่วนที่ช่วยในการเพิ่มพลังนะครับ การงัดคานของเอ็นกล้ามเนื้อนะครับ เวลาที่เราก้าวหรืองัด ส่วนของ ข้อข้อเข่าอะไรต่างๆนะครับ <coughs> ต่อไป นะครับไล่ลงมา patella นะครับไล่ ไล่ patella ส่วนนี้อ่าต่อมาจะเป็นส่วนของ tibialis นะครับ anticus นะครับ tibialis anticus นี่ก็คือส่วนกล้ามเนื้อหน้า หน้าด้านหน้าของปลายขานะครับ ก็คืออยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของของขานั่นเองนะครับ ด้านข้างส่วนนอกนะครับ ต่อไป ทอบี เดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตไล่ก่อน ทอบี อันนี้ tibialis นะครับ tibialis นะครับอ๋อต่อไปตรงนี้ Peroneus นะครับ Peroneus อ่า อ่า Peroneus brevis นะครับ Peroneus brevis นี่ก็คือกล้ามเนื้อข้อเท้านะครับ จะอยู่บริเวณด้านข้อเท้าตรงนี้นะครับ อ่าต่อไป extensors นะครับ extensor brevis นะครับ extensor brevis ตรงนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อข้างเท้าด้านนอกนะครับเชื่อมต่อมาถึงตรงส่วนของ peroneus longus นะครับ peroneus longus นี่ก็คือส่วนของกล้ามเนื้อข้างขาข้างเท้านะครับ กล้ามเนื้อข้างเท้าจะอยู่บริเวณช่วงนี้ ส่วน extensor brevis นี้จะอยู่บริเวณ กล้ามเนื้อข้างเท้าด้านนอกนะครับ ต่อไป extensor นะครับ longus of toe นะครับ อันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อฝ่าเท้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กายวิภาคของ กล้ามเนื้อนะครับ ที่วันนี้นักเรียนจะได้รู้จักกันนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเชื่อมโยงมาสู่ในส่วนของกระดูกและกล้ามเนื้อ เราจะเห็นได้ว่าส่วนของกระดูกนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างภายในนะครับ ส่วนของกล้ามเนื้อก็จะห่อหุ้ม นะครับ ห่อหุ้มในส่วนของกระดูกมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาเป็นในส่วนของ กายวิภาคทั้งกระดูกและกล้ามเนื้ออย่างที่นักเรียนได้ เรียนแล้วก็ศึกษาไปนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับ นักเรียนนะครับ ได้ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกายวิภาคในส่วนของ กล้ามเนื้อนะครับ ก็ให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติตามดูนะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือข้อคำถามอะไรก็สามารถ อสอบถามมาได้ที่กลุ่มไลน์วิชาของเรานะครับไลน์วิชากายวิภาคเพื่องานออกแบบ หรือจะสอบถามมาที่ YouTube ช่อง ครูยิวบ้านศิลป์ก็ได้นะครับ ครูก็ยินดีตอบคำถามให้กับนักเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้การสอนในเรื่องของกายวิภาคของกล้ามเนื้อนะครับหรือ muscle ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนหมั่นฝึกฝนและปฏิบัตินะครับ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับกายวิภาคนะครับของมนุษย์นะครับ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ